สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Channel มาดามณัชคนอ่านดวง วันนี้มาดามจะมาพาไปเสริมพลังบวกรับพลังบุญสำหรับผู้ที่เกิดทั้ง สิบสอง ราศีกันนะคะ ประจำเดือนกุมภาพันธ์ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เรามาถึงชาวราศีกันหรือลัคนากันแล้วค่ะผู้ที่เกิดวันที่ สิบแปด กันยาถึง สิบเจ็ด ตุลามาดูนะคะว่า ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้ ชาวราศีกันหรือลัคนากันควรที่จะต้องเสริมพลังบวกรับพลังบุญเกี่ยวกับด้านใด มาดามจะใช้ศาสตร์ไพ่ยิปซีในการเปิดดวงนะคะ และเราจะใช้ ศาสตร์ไพ่บัตรกรรมการในการเสริมพลังบวกรับพลังบุญในตอนท้าย ดังนั้นมาดามขออนุญาตชาวราศีกันหรือลัคนากันทุกท่าน ขอเป็นตัวแทนเปิดไพ่แทนคุณ ไพ่รู้อะไรก็ขอให้ไพ่บอกออกมาว่าชาวราศีกันหรือลัคนากันในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ควรเสริมพลังบวกรับพลังบุญในด้านไหน และจะมีอะไรเกิดขึ้นกับชาวราศีกันบ้าง ไพ่ใบแรกได้ไพ่ได้ไพ่ใบแรกได้ไพ่แฮงแมน ไพ่แฮงแมนบอกถึงการที่เรียกว่าชาวราศีกันหรือลัคนากันยังคงทำอะไรแบบเดิมๆนะคะ ยังไม่สามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ หรือหมายถึงว่าไม่มีใครสามารถเปลี่ยนแปลงคุณได้ คุณยังคงย้ำคิดย้ำทำในสิ่งที่คุณรักในสิ่งที่คุณชอบ เป็นการทำอย่างมีความสุข เพราะฉะนั้นน่ะ คนจะมาเปลี่ยนแปลงคุณว่าให้ทำแบบนั้นสิ ทำแบบนี้สิ ย่อมยากนะคะ ต่อให้มันเป็นเทคโนโลยีที่ทันสมัยขนาดไหน แต่ถ้าฉันถนัดแบบนี้ ฉันก็จะทำแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นมาดูกันต่อว่าไพ่จะบอกอะไรชาวราศีกันต่อ ได้ไพ่ราชินีถ้วย ราชินีถ้วยบอกถึงการที่เรียกว่าชาวราศีกันเองเนี่ย ถ้าเป็นผู้หญิงอ่ะ เป็นผู้หญิงที่ ค่อนข้างรักครอบครัวนะคะ มีความเป็นแม่ค่อนข้างสูงเลยทีเดียว <coughs> ถ้าจะมองถึงเรื่องความรัก ก็บอกได้เลยว่าในจังหวะช่วงเดือนกุมภาพันธ์เป็นเดือนแห่งความรัก เดือนนี้ชาวราศีกันใครที่โสดอ่ะ คนเก่าๆ คนที่เคยพบเคยพูดเคยคุยเนี่ยจะกลับมา หรือคนที่หรือใครที่มีคนพูดคนคุยอยู่แล้ว ก็อาจจะเป็นการที่เรียกว่ากำลังศึกษาดูใจกันจนเริ่มถ่องแท้ละ เริ่มรู้สึกแล้วว่าอ่ะคนเนี้ยใช่ ถ้าไม่ใช่คุณก็จะเขี่ยออกจากชีวิตไปเอง แต่ถ้าใช่ก็มีเกณฑ์ของการพัฒนาความสัมพันธ์ถึงขั้นลงเอยกันได้เลยทีเดียวนะคะ ในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์นี้ ส่วนสำหรับบางคนต้องบอกก่อนนะว่าบางคนก็ต้องระวังสักนิดนึง คุณอาจจะเจอคนประเภทที่เรียกว่าคุยด้วยไม่รู้เรื่อง เมื่อรักเราชอบเราแล้วเนี่ย ต่อให้เรามีความรู้สึกว่าอืมคนเนี้ยมันพัฒนาความสัมพันธ์กันต่อไปไม่ได้จริงๆ แต่เขาไม่ยอมเลิกนะ ต้องบอกก่อนนะ เขาไม่ยอมเลิกกับคุณง่ายๆ เพราะเขามีความรู้สึกว่าเขาอยู่กับคุณแล้วได้รับความสุข ได้รับความอบอุ่นจากคุณ มันจึงกลายเป็นว่า เราอยากเลิกแต่เขาไม่เลิกหรือบางที เราอาจที่จะเป็นฝ่ายที่ไม่ยอมเลิกง่ายๆเพราะว่าเจอคนดีเจอคนถูกใจแล้วอะนะคะมันก็เลยอาจที่จะทำให้เรารู้สึกว่าจะตกลงปรงใจกับคนนี้ต่อให้มีคนอื่นเข้ามาให้เลือกก็ไม่เลือกใครแล้วนะคะใบต่อมาบอกถึง judgment judgment ก็บอกว่าเป็นช่วงชีวิตพลิกฟื้นนะชีวิตจะเจออะไรที่อะไรที่มันหมกเม็ดอะไรที่ไม่ดีเนี่ยมันจะถูกตีแผ่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรักใครที่อาจจะแกล้งเข้ามาทำดีกับเราเสมือนว่ารักเราอย่างโอ้โห รักเราอย่างมากมายเหลือเกินก็อาจจะถูกตีแผ่ว่าเป็นการเสแสร้งแกล้งทำได้หรือบางคนเข้ามาในลักษณะของการที่เรียกว่ารักเราอย่างจริงจังก็จะถูกตีแผ่ออกมาว่าคนนี้ดีความรู้สึกของเรามันจะเขาเรียกว่าเซนส์ลางสังหรณ์ของเราจะบอกเราเลยว่าคนนี้โอเคแล้วล่ะมีโอกาสที่จะพัฒนาต่อยอดถึงขั้นที่ลงเอยกันได้เลยทีเดียว แต่ถ้าเป็นเรื่องงานเขาบอกว่าเรื่องงานเนี่ยมันมีโอกาสที่จะก้าวหน้าชีวิตจะพลิกฟื้นนะคะมีโอกาสที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรืออาจจะมี โอกาสที่จะได้ขึ้นไปอยู่ในตำแหน่งที่สูงๆได้เพียงแต่ว่าคุณเป็นคนที่รู้จักอ่อนน้อมถ่อมตนคุณอาจจะต้องย้ำคิดย้ำทำในสิ่งที่คุณถนัดเพื่อให้สิ่งนั้นมันเกิดความให้มันบรรเจิดให้มันเรียนรู้ได้อย่างรอบคอบ เพราะฉะนั้นน่ะถ้าคุณทำอะไรที่แบบตรงไปตรงมาถูกต้องไม่ไม่ออกนอกลู่นอกทางบอกได้เลยว่าในช่วงเดือนนี้การงานของคุณก็มีความโดดเด่นขึ้นมา จากที่เรียกว่าดูเหมือนจะแย่ๆมันจะพลิกฟื้นไปในทางที่ดีแต่ถ้าคุณทำอะไรไม่ถูกต้องหมกเม็ดนะคะเอ่อไม่ซื่อสัตย์ไม่มีความยุติธรรมอันนี้คุณจะถูกจับได้นะต้องบอกก่อนนะคะเพราะไพ่บอกออกมาในสองในสองลักษณะของแต่ละคนเพราะฉะนั้นราศีกันในแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะมันยังมีวันเกิดมันยังมีปีเกิดมันยังมีลัคนาเวลาเกิดอีกนะดังนั้นต้องดูแล้วต้องทำความเข้าใจว่าบางทีอาจจะไม่ตรงกับคุณเลยก็ได้เพราะบางสิ่งบางอย่างเนี่ยมันไม่ได้แบบว่าอุ๊ยคนนี้ตรงแต่บางคนไม่ตรงเพราะอะไรจริตไม่ถูกกันนะคะเพราะมาดามอาศัยว่ามาดามหยิบแทนอ่ะใบต่อมา ได้ราชินีดาบเขาบอกว่าในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยชาวราศีกันหรือลัคนากันต้องบอกเลยนะว่าเป็นช่วงของการที่เรียกว่าเหมือนเป็นผู้หญิงเก่งถ้าราศีกันเป็นผู้หญิงบอกเลยว่าเป็นผู้หญิงกันเป็นผู้หญิงที่เก่งมีความมีความสามารถทั้ง เขาเรียกว่าอะไรนะทั้งในบ้านและนอกบ้านนะคะอยู่ในบ้านก็มีความเป็นแม่สูงอยู่นอกบ้านก็เรียกว่าฉันสู้ฉันลุยงานจนมีภาวะของความเป็นผู้นำสามารถนำทีมได้นะคะควบคุม ควบคุมคนได้ ดังนั้นน่ะเขาบอกว่าชาวราศีกันหรือลัคนากันถ้าเป็นผู้หญิงจัดว่าเป็นผู้หญิงเก่ง แต่ถ้าเป็นผู้ชายล่ะ เขาบอกว่าถ้าเป็นผู้ชายถือว่าคุณโชคดีนะ คุณจะได้คู่ครองที่มีความเก่งมีความสามารถดูแลเอาใจใส่ทุกคนในครอบครัวให้ได้รับความสุขให้ได้รับความอบอุ่นนะคะ แม้กระทั่งเรื่องงานในบ้านก็ดูแลเป็นอย่างดี ไม่ว่าจะคนในครอบครัวทุกคนสามารถดูแลได้เป็นอย่างดี แม้กระทั่งงานนอกบ้านเขาก็สามารถทำได้ดีเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นเรามาดูต่อว่า งั้นชาวราศีกันย์คุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็จัดว่าดีหมดเลยนะ อ่ะ มาดูใบต่อมาไพ่จะบอกอะไรต่อ ได้ไพ่ The Fool The Fool ในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์เนี้ย ถ้ามามองเรื่องงาน มีโครงการใหม่ๆเข้ามานะ แต่มันเป็นโครงการท้าทายความสามารถนะ เป็นโครงการที่คุณอาจจะไม่ถนัดเลย หรือคุณยังไม่เคยรู้จักยังไม่เคยทำมาก่อน แต่เรียกว่าให้คุณนะด้วยคุณเป็นคนที่มีนิสัยย้ำคิดย้ำทำในสิ่งที่อยากรู้ อยากเห็น อยากเป็น มันจะทำให้คุณมีโอกาสที่จะทำได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยชาวราศีกันย์บอกได้เลยว่ามีโอกาสที่จะพิสูจน์ความสามารถของตัวคุณเกี่ยวกับเรื่องงานได้ เพราะมันเป็นงานที่เราไม่ถนัดมาก่อน มันจะต้องใช้ความสามารถเฉพาะตัวจริงๆ ดังนั้นถ้าเกิดคุณทำได้สำเร็จเท่ากับพิสูจน์พิสูจน์ความสามารถให้เจ้านายหรือให้หัวหน้างาน ได้เห็นว่าคุณมีศักยภาพมากพอ แต่ถ้าเป็นเรื่องความรักเขาบอกว่าจะมีรักใหม่ๆเข้ามานะ คนเก่าก็ไม่ยังไม่ไปจากเรานะ คนใหม่ก็จะมีเข้ามา แต่ทีเนี้ยเขาบอกว่ารักใหม่ที่จะเข้ามาอาจจะเข้ามาแบบเป็นการที่เรียกว่า แค่เพียงพูดคุยสนุกสนาน ทำให้เรารู้สึกมีความสุขเราอย่าเขวนะ เราอย่าเป๋ไปหาเขานะ เพราะเขาเป็นคนรักสนุก แล้วก็รักความอิสระยังไม่คิดที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กับใครทั้งสิ้น แค่ลองคบลองพูดลองคุยดูก่อน ถูกใจก็คบกันต่อ ไม่ถูกใจเขาก็อาจที่จะเดินออกจากชีวิตเรา ดังนั้นอย่าเพิ่งไปเอ่อ ตกลงปรงใจหรือมีความรู้สึกว่าคนเก่ามันน่าเบื่อ มันรู้สึกว่าอยากที่จะมีอะไรที่มันดูตื่นเต้น ถ้ามันตื่นเต้นเดี๋ยวเธอจะได้ตื่นเต้นทั้งชีวิตเลยทีเดียวนะคะ อ่ะ ใบต่อมา ใบต่อมาได้ High Priestess คุณจะเจอประเภทอะไร พวกเด็กเอ็นนะคะ สำหรับชาวราศีกันหรือลัคนากันใครที่ประเภทที่ชอบชอบเที่ยวเตะในตอนกลางคืน คุณจะเจอประเภทที่เด็ก entertain ต่างๆ เด็กเอ็นต่างๆ เข้ามาเอาอกเอาใจคุณ มันเป็นความรักที่ฉาบฉวยไม่ได้จริงจัง หวังแค่เพียงผลประโยชน์เท่านั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยในช่วงเดือนแห่งความรักและเป็นช่วงจังหวะที่ชาวราศีกันเองมีเสน่ห์ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชาย ให้ระมัดระวังถ้าคุณเป็นผู้หญิง ถ้าคุณมีครอบครัวอยู่แล้ว แล้วบางทีชอบเที่ยว ชอบไปกินดื่มเที่ยวกับเพื่อน และอาจจะมีคนเข้ามาเจาะแจ๊ะคุณ อย่าหวั่นไหวแล้วก็อย่าคล้อยตาม อย่าอย่าปล่อยอารมณ์ไปตามความรู้สึกที่คุณเป็น หรือที่คุณแบบเออนะเล่นๆไม่ได้เอาจริงจังไม่ได้ มันจะกลายเป็นเกาะติดเราไปไม่ยอมเลิกลาจากเรานะคะ เพราะคุณจะเจอคนที่เด็กกว่า เด็กกว่าคนที่คุณมีอยู่ แล้วจะรู้สึกว่าโอ๊ยเอาอกเอาใจเก่ง รู้ใจเราไปหมดทุกอย่าง แต่จริงๆแล้วอ่ะมันกำลังผิดศีลข้อสามอยู่ ส่วนชาวราศีกันที่เป็นผู้ชายต้องระมัดระวังว่าจะมีคนมีเจ้าของเข้ามาหรือไม่ตัวคุณเองนั่นแหละมีเจ้าของอยู่แล้ว ไปเที่ยวไปเตะแล้วก็ไปถูกอกถูกใจ ไปคบไปพูดไปคุยแล้วไปพัฒนาความสัมพันธ์กันแบบลึกซึ้ง ระวังนะ มันจะเกาะไม่ปล่อยนะคะ เพราะฉะนั้นน่ะต้องระมัดระวังหักห้ามจิตใจเราไว้ให้มากๆ ในช่วงเดือนแห่งความรักมีเสน่ห์ก็บริหารเสน่ห์สำหรับคนโสดก็บริหารเสน่ห์ดูคนให้ดีๆ เพราะว่าถ้าคนโสดก็ต้องดูนะ จะมีคนมีเจ้าของเข้ามาในชีวิตคุณด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นแต่ถ้าเป็นเรื่องงาน เรื่องงานก็บอกว่า <coughs> ทำอะไรก็ตามต้องมีความกระตือรือร้นนะ อย่าทำบ้างพักบ้างทำตามอารมณ์ฉันมีอารมณ์ฉันก็ค่อยหยิบจับขึ้นมาทำฉันไม่มีอารมณ์เอาไว้ก่อนก็ได้ ยังไงเจ้านายก็ไม่ว่าหรอกเพราะว่างานเนี้ยมันเป็นงานที่ไม่เคยทำมันท้าทายความสามารถเฉยๆถ้าฉันทำได้ฉันก็คงจะประสบความสำเร็จแต่เดี๋ยวค่อยทำก็ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้ เดี๋ยวถ้าเดี๋ยวค่อยทำคุณอาจจะถูกแย่งนะคะ อาจถูกแย่งซีนได้ ดังนั้นไพ่จะบอกอะไรต่อไพ่บอกว่า Empress Empress บอกถึงการที่เรียกว่า ถ้าคุณมีความกระตือรือร้น ถ้าคุณใส่ใจศึกษาเรียนรู้ในสิ่งใหม่ ๆ ที่เข้ามานะคะ เรียนรู้แล้วก็ ย้ำคิดย้ำทำด้วย บอกได้เลยว่า จะเกิดความอุดมสมบูรณ์กับชีวิตคุณ ไม่ว่าจะด้านหน้าที่การงาน ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งไปใน ไปในตำแหน่งสูงๆขออภัยนะคะ พูดเยอะแล้วลมมันตีขึ้น ถ้าเป็นเรื่องการเงิน การเงินก็จะมีความอุดมสมบูรณ์มากยิ่งขึ้น เงินไม่ขาดมือเลยทีเดียว มีรายรับ ถึงแม้จะมีทั้งรายรับและรายจ่าย แต่เรียกว่าไม่ได้เดือดเนื้อร้อนใจที่จะต้องไปขอความช่วยเหลือใคร ส่วนถ้าเป็นเรื่องความรักเขาบอกว่าคุณมีความเป็นแม่ค่อนข้างสูง ไพ่ขึ้นมาถึงสองใบแล้ว คนโสด พร้อมแต่งงานเต็มที่แล้ว ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชาย ถ้าเป็นผู้ชายคุณจะเจอผู้หญิงที่ต้องอายุมากกว่านะ อายุมากกว่าแล้วมีศักยภาพที่เหนือคุณ เรียกว่ามาอุปถัมภ์คุณได้เลยทีเดียวนะคะ เดือดร้อนอะไรขึ้นมาสามารถ support ชีวิตคุณได้ แต่ถ้าคุณเป็นผู้หญิง ถ้าคุณเป็นผู้หญิงในที่นี้เขาบอกว่า คุณอาจจะเจอคนที่อายุมากกว่านะคะ แต่ต้องดูดีๆ บางทีอาจจะเป็นพ่อม่าย นะคะ อาจจะเป็นพ่อม่ายหรือบางทีเขาอาจที่จะเป็นคนที่มี ครอบครัวที่มีความอุดมสมบูรณ์อย่างเช่นมีครอบครัวที่มีเพียบพร้อมแล้วทุกอย่างนะคะเข้ามาในชีวิตคุณอาจจะทำให้ชีวิตคุณพลิกฟื้นอาจจะทำให้คุณน่ะได้รับความสุขความสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นดังนั้นนะในช่วงเดือนแห่งความรักเนี่ยบางคนอาจจะถึงขั้นที่เรียกว่าอ่ะไปจดทะเบียนกันไว้ก่อนนะแล้วค่อยแต่งงานกันค่อยมาดูฤกษ์แต่งงานกันที่หลังเพราะใครๆก็อยากจดทะเบียนในวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์กันทั้งนั้นดังนั้นก็อาจจะมีเกณฑ์ของการไปจดทะเบียนกันไว้ก่อนนะคะทีนี้เรามาดูไพ่ใบต่อมาจะบอกอะไร ไพ่ใบต่อมาได้ ห้าถ้วยห้าถ้วยเขาบอกถึงว่าเป็นช่วงจังหวะที่มีคนเข้ามาให้เลือกหลากหลายนะเพียงแต่ว่ามันยังไม่ถูกใจสเปคค่อนข้างสูงไปสักนิดนึง อาจจะตั้งสเปคไว้มีกฎมีมีกฎมีระเบียบมีกฎเกณฑ์ที่จะเลือกคนที่จะเข้ามาในชีวิต ข้อหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าถ้าขาดข้อใดข้อหนึ่งไปคุณไม่เอาเลยนะคะเพราะฉะนั้นน่ะถ้าลดสเปคลงบ้างคุณก็จะมองเห็นถึงศักยภาพถึงความเหมาะสมถึงการที่เรียกว่าบางครั้งบางข้อที่มันขาดหายไปถ้ามันไม่ได้หนักหนาสาหัสเราสามารถปรับเปลี่ยนในอนาคตข้างหน้าได้ แล้วคนคนนั้นเป็นคนดีก็เลือกเถอะนะคะ ทีนี้ถ้าเป็นเรื่องงานถ้าเป็นเรื่องงานเขาบอกว่าอย่าตั้งเป้าอะไรสูงมากเกินไปนะมันจะทำให้คุณเครียดเองเพราะงานคุณนะจริงๆแล้วประสบความสำเร็จนะเพียงแต่คุณตั้งเป้าค่อนข้างสูงเกินไปไพ่ใบต่อมาบอกต่อว่า ได้เก้าเหรียญเก้าเหรียญในที่นี้ต้องบอกเลยว่าชาวราศีกันหรือลัคนากันใครที่เป็นผู้หญิงใครที่เป็นผู้หญิงแล้วโสดอยู่หรือบางคนก็เป็นแม่ม่ายนะคะเขาบอกว่ายิ่งอยู่ตัวคนเดียวยิ่งรวย เนาะเพราะฉะนั้นนะถึงแม้จะเป็นเดือนแห่งความรักก็จริงถึงแม้จะมีคนมาก็จริงฉันอาจจะเลือกเยอะฉันอาจจะเลือกมากเป็นเพราะฉันมีความรู้สึกว่า ถ้ามีคู่ไปแล้วมันจะเป็นปัญหาไหมมันจะมาถ่วงความเจริญฉันไหมมันจะมาขัดลาภฉันไหมเพราะตอนในในช่วงตอนนี้ชีวิตฉันมันอยู่คนเดียวมันยิ่งรุ่งเรืองมันยิ่งมีเงินมีทองเข้ามามันก็จะทำให้ เอ่อชาวราศีกันหรือลัคนากันที่เป็นผู้หญิงค่อนข้างมีคู่ยาก จะคิดเยอะคิดมากนะคะส่วนถ้าชาวราศีกันที่เป็นผู้ชายเขาบอกว่าเป็นผู้ชายถ้าได้ลงเอยกันแล้วเนี่ย ก็จะมีเกณฑ์ของการที่ไม่ค่อยได้อยู่ด้วยกันอาจที่จะต้องไปทำงานต่างถิ่นต่างแดนที่ไกลออกไปแล้วส่งเงินส่งทองมาให้คู่ครองของคุณเป็นคนบริหาร เอ่อบริหารจัดการนะคะเป็นคอยเก็บคอยจับจ่ายใช้สอยภายในบ้านซึ่งคู่ครองจะเป็นคนบริหารจัดการให้ไพ่ใบต่อมาบอกถึงราชินีเหรียญโอ๊ย ราศีกันน่าอิจฉามากเลยนะ <coughs> แต่เน้นไปโดดเด่นราศีกันที่เป็นผู้หญิง ถามว่าเอางั้นผู้ชายก็ไม่ดีไม่ใช่ ผู้ชายเนี่ยจะมีนารีอุปถัมภ์ส่วนผู้หญิงเนี่ยอาจที่จะต้องเหนื่อยเองลำบากเองนะคะ แต่คุณอาจจะได้คุณมีโอกาสที่จะได้เงินเป็นกอบเป็นกำได้เงินก้อนโต มีโอกาสที่จะได้รับมรดก มีโอกาสที่จะได้ลาภก้อนโตได้ด้วยเช่นกัน แต่ไม่ได้หมายความว่าอุ้ยได้แต่ผู้หญิงนะผู้ชายไม่ได้ไม่ใช่ ผู้ชายก็อาจที่จะต้องไปซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่กับผู้หญิง ถึงจะได้โชคได้ลาภจากผู้หญิงนะคะ เขาบอกว่าในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์เนี้ย ชาวราศีกันหรือลัคนากันเนี่ยโดดเด่นมากเรื่องเงินนะคะ แต่จะเป็นผู้หญิงมากกว่าผู้ชาย ส่วนผู้ชายเนี่ยจะโดดเด่นมากเพราะว่ามีนารีอุปถัมภ์ไม่ว่านารีอุปถัมภ์ในที่นี้อาจจะเป็นเจ้านายหัวหน้างานของคุณเองก็ได้ หรืออาจจะเป็นคนภายในครอบครัวของคุณเองก็ได้ที่จะสามารถอุ้มชูสนับสนุนคุณให้คุณได้รับความสุขความสะดวกสบาย เงินทองไม่ขาดมือมีเงินเหลือกินเหลือเก็บ หรือมีโอกาสที่จะมีเงินก้อนโตเข้ามาในในอนาคตข้างหน้า หรือภายในเดือนกุมภาพันธ์นี้ได้นะคะ ไพ่ใบต่อมาได้ห้าดาบห้าดาบเขาบอกถึงการที่เรียกว่าระมัดระวังคำพูดคำจาเราสักนิดหนึ่งอย่าไปพูดอวดพูดคุยข่มคนอื่น จะทำให้มีศัตรูโดยไม่คาดคิดโดยไม่รู้ตัวในช่วงจังหวะที่ดีในช่วงจังหวะที่พีคของตัวเราเนี่ยมันอาจจะตื่นเต้นมันอาจจะดีใจอยากที่จะให้คนแสดงความรู้สึกดีๆกับเราด้วยการที่เราไปพูดไปบอกว่าโอ้โหไม่น่าเชื่อว่าเรากำลังได้อันนั้นเรากำลังได้อันนี้ไม่น่าเชื่อเลยว่าเราได้เงินเราจะได้ เราได้เงินก้อนโตขนาดนี้ซึ่งจริงๆแล้วบางทีเนี่ยคนที่คุณไปพูดไปบอกเขาอ่ะเขาอาจจะเป็นเพื่อนสนิทของคุณเป็นกัลยาณมิตรที่ดีด้วยกันมาตลอดแต่พออะไรก็ตามที่มันเริ่มที่จะ เป็นการที่เหนือคนอื่นแล้วเนี่ยคุณจะถูกหมั่นไส้นะคะ ดังนั้นชาวราศีกันระมัดระวังนะคะอย่าอย่าพึ่งอย่าอย่าไปมีอะไรก็ตามที่โดดเด่นเหนือคนอื่นอย่าคุยอย่าอวดนะจะดีที่สุดนะคะใบต่อมาอืมอะไรเนี่ยราศีกันดีมากเลยเขาบอกการงานการงานดีล้นมือนะคะมีงานมีเงินเข้ามาตลอดเวลาราศีกันในช่วงเดือนกุมภาพันธ์คุณเลือกเอาได้เลือกความรักได้ความรักเลือกงานได้งานแล้วงานดีมากมาดูไพ่ใบสรุปใบสุดท้ายจะบอกราศีกันว่าอย่างไรทำงานต้องพักผ่อนมากไพ่เตือนทำงานอะไรก็ตามเมื่อได้มันก็ต้องรู้จักพักผ่อนมากไม่งั้นคุณจะมีเกณฑ์ของการเจ็บป่วยนะเพราะว่ามันจะเป็นการเจ็บป่วยที่เรียกว่า ไม่ได้หนักหนาอะไรหรอกอาจจะเป็นการเพราะว่าพักผ่อนไม่เพียงพอดังนั้นเรามาดูว่าเอ่อไพ่บัตรกรรมการนะคะจะให้คุณเนี่ยไปเสริมพลังบวกพลังบุญเกี่ยวกับเรื่องอะไรไพ่ใบแรกเขาบอกว่าให้สวดพระคาถาประจำวันเสาร์สิบจบในวันเสาร์โทษทุกภัยทายเสาร์แล้ววันเสาร์ปีนี้โลกาวินาศเพราะฉะนั้นเนี่ยสวดซะเพื่อจะดับโลกาวินาศอุปสรรคติดขัดต่างๆของชาวราศีกันจะได้หมดไปนะคะไพ่ใบต่อมาเขาบอกว่าให้สวดพระคาถาประจำวันศุกร์ยี่สิบเอ็ดจบในวันศุกร์นะคะวันศุกร์เสริมอะไรเสริมเรื่องความรักเสริมเรื่องการเงินการเงินของคุณจะดีแต่คุณต้องเสริมนะคะเพราะคุณมีอุปสรรคติดขัดอยู่ดังนั้นให้สวดพระคาถาประจำวันเสาร์ในช่วงหก หกนาฬิกาสามสิบนาทีถึง เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที แล้วสวดพระคาถาประจำวันศุกร์ในวันศุกร์ในช่วง สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบนาทีถึง สิบแปดนาฬิกานะคะ เพื่อที่จะได้เสริมเรื่องความรักเรื่องการเงินของคุณ ใบต่อมาเขาบอกให้ซื้อน้ำเขียวนะคะ ดื่มหรือแจกเด็กก็ได้ในวันอาทิตย์นะคะ น้ำเขียวเนี่ยแทนวันพุธ คำพูดคำจาที่มันจะดูมีอำนาจวาสนาบารมี ให้ซื้อแจกเด็กในวันอาทิตย์นะคะ ในช่วงเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบนาฬิกาสามสิบนาทีเพื่อให้คุณดูมีอำนาจวาสนาบารมีมากยิ่งขึ้นนะคะ ใครเชื่อก็ทำ ใครไม่เชื่อก็ไม่ต้องทำนะคะ จบคำพยากรณ์แล้วค่ะ สำหรับคลิปนี้ ใครที่สนใจอยากจะเรียนไพ่ยิปซีหรือว่าเรียนการ เอ่อไพ่เล่าเรื่องทัก inbox หรือ add ไลน์ส่วนตัวมาสอบถามค่าเรียนกันได้สำหรับใครที่สนใจอยากจะดูดวงกับมาดามทัก inbox หรือว่า add ไลน์ส่วนตัวมาสอบถามค่าครูกันได้ แล้วก็มาจองคิวดูดวงกันได้นะคะสำหรับ เอฟ ซี ที่เข้ามาใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดข่าวสารการแจ้งเตือนจากมาดาม แชร์ออกไปเพื่อเป็นวิทยาทานและเป็นค่าครูให้กับมาดามด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ